สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ วันนี้อยู่กับกิ๊กนะคะ พยาบาลแผนกโสตศอนาสิกนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์นายแพทย์สมบัติวงศ์มณีนะคะ อาจารย์เป็นแพทย์เฉพาะทางด้านโสตศอนาสิก โรงพยาบาลมะเร็งชลบุรีค่ะ หลังจากที่อาจารย์ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับมะเร็งไทรอยด์ไปแล้ว มีประชาชนให้ความสนใจ และมีคำถามเกี่ยวกับโรคมะเร็งไทรอยด์เข้ามา ในวันนี้จึงขอให้อาจารย์ ได้มาไขข้อคำถาม แล้วก็ไขข้อสงสัยให้กับประชาชนกันค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มคำถามจากทางบ้านข้อแรกกันเลยนะคะ อาจารย์ มีประชาชนสงสัยว่าโรคมะเร็งไทรอยด์เป็นโรคทางพันธุกรรมหรือไม่คะอาจารย์
ครับ จากการศึกษานะครับพบว่ามะเร็งไทรอยด์มีความเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมนะครับ โดยเฉพาะมะเร็งชนิดเมดูลลารีนะครับ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมค่อนข้างสูงนะครับ อย่างไรก็ตาม พันธุกรรมไม่ใช่ปัจจัยเดียวในการเกิดมะเร็งไทรอยด์นะครับ แต่อาจจะเกิดจากปัจจัยอื่นโดยเฉพาะสิ่งแวดล้อม เช่นการได้รับรังสีหรือการขาดสารไอโอดีนในอาหารด้วยครับ
เรามาตอบคำถามจากทางบ้านข้อที่สองกันดีกว่านะคะ อาจารย์คะ การเจาะชิ้นเนื้อไปตรวจ ผลออกมาสามารถเชื่อถือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าคะ
ผลชิ้นเนื้อนะครับไม่แน่ใจในข้อคำถามว่าหมายถึง เอฟ เอ็น เอ คือก็คือการเจาะเซลล์เพื่อไปตรวจหามะเร็ง หรือว่าการตรวจชิ้นเนื้อหลังจากผ่าตัดต่อมไทรอยด์แล้วนะครับ มาที่อันแรกก่อนนะครับ การเจาะชิ้นเนื้อเพื่อส่งตรวจหาเซลล์มะเร็งหรือว่า เอฟ เอ็น เอ ระบบการรายงานผลนะครับ มีด้วยกันหลายระบบด้วยกัน แต่ว่าระบบที่เป็นที่ยอมรับ และเป็นมาตรฐานที่สุดก็คือเรียกว่าระบบที่เรียกว่า Bethesda นะครับ ซึ่งจะรายงานตั้งแต่ Bethesda ที่หนึ่ง สอง ก็คือสงสัยมะเร็งน้อย แล้วก็ Bethesda ที่หก ซึ่งสงสัยมะเร็งมากนะครับ จะเห็นได้ว่าแม้ผลชิ้นเนื้อจะเป็นระดับที่หก ซึ่งสงสัยมะเร็งมาก แต่พบว่าโอกาสในการเป็นมะเร็งเฉลี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าแม้ผลชิ้นเนื้อจะบอกว่าเป็นเซลล์มะเร็ง ก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นมะเร็งจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนแบบที่สองก็คือเอาก้อนของต่อมไทรอยด์ทั้งก้อนไปตรวจหลังจากผ่าตัดต่อมไทรอยด์ออกไปแล้วนะครับ อันนี้ถ้าผลแจ้งว่าเป็นมะเร็งก็สามารถเชื่อถือได้เลยว่าเป็นมะเร็งจริงครับ
คำถามข้อที่สามนะคะ มีประชาชนสงสัยว่าผลอัลตราซาวด์อะค่ะ สามารถบอกได้ไหมคะ ว่าเราเป็นโรคมะเร็งไทรอยด์
ครับ ผลอัลตราซาวด์สามารถบอกความน่าจะเป็นในการเป็นมะเร็งได้ว่ามีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ โดยดูจากคุณสมบัติ ห้า อย่าง แล้วคำนวณออกมาเป็นสกอร์ที่เรียกว่า TI-RADS score นะครับ โดยที่ TI-RADS score มีตั้งแต่ TI-RADS ที่หนึ่งนะครับ ถึง TI-RADS ที่ห้านะครับ TI-RADS ที่หนึ่งจะมีความเสี่ยงอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ TI-RADS ที่ห้านะครับ จะมีความเสี่ยงอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ จะเห็นได้ว่าผลการตรวจอัลตราซาวด์สามารถบอกแนวโน้มของการเป็นมะเร็งเท่านั้น ไม่สามารถบอกว่าเป็นมะเร็งได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นในแต่ละประเภทของ TI-RADS นะครับ ร่วมกับขนาดของก้อนจะเป็นตัวกำหนดว่าแพทย์จะต้องทำอย่างไร เช่น ในก้อนที่มีขนาดเล็ก TI-RADS ต่ำๆ ก็อาจจะใช้วิธีการตรวจ follow up ติดตามเป็นระยะในรอบ สามถึงหก เดือน หรือถ้าเป็นก้อนที่ขนาดตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง เซนขึ้นไปนะครับ ก็อาจจำเป็นจะต้องเจาะ เอฟ เอ็น เอ เพื่อส่งตรวจพยาธิวิทยาต่อไปครับ
เรามาตอบคำถามข้อสุดท้ายกันดีกว่าค่ะอาจารย์ สำหรับผู้ป่วยมะเร็งไทรอยด์มีข้อห้ามในการรับประทานอาหาร หรืออาจารย์มีคำแนะนำสำหรับอาหารที่จะให้คนไข้ทานไหมคะ
ต้องเรียนว่าข้อแนะนำในการรับประทานอาหารของคนไข้มะเร็งไทรอยด์นั้น จะขึ้นอยู่กับว่าระดับฮอร์โมนของต่อมไทรอยด์ในขณะนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ผู้ป่วยมะเร็งไทรอยด์ก่อนการรักษานะครับ โดยส่วนใหญ่จะมีระดับฮอร์โมนที่ปกติหรือต่ำกว่าปกติเล็กน้อยนะครับ มีส่วนน้อยที่ฮอร์โมนไทรอยด์สูง หรือว่าเรียกว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษนะครับ โดยที่ระดับฮอร์โมนนั้นจะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะต้องเลือกรับประทานอาหารอย่างไรนะครับ ถ้าฮอร์โมนปกติหรือต่ำกว่าปกติเล็กน้อยก็ทานอาหารได้ตามปกติครับแต่ถ้าเป็นลักษณะไทรอยด์เป็นพิษก็ควรจะเลี่ยงอาหารที่มีไอโอดีนสูงเช่นอาหารทะเลเป็นต้นนะครับผม ส่วนผู้ป่วยหลังจากผ่าตัดต่อมไทรอยด์ออกไปหมดแล้ว และจำเป็นจะต้องรักษาด้วยการกลืนแร่ไอโอดีน หนึ่งสามหนึ่ง นะครับ คนไข้จำเป็นจะต้องงดอาหารที่มีไอโอดีนสูงอย่างน้อย หนึ่ง เดือนขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะให้การกลืนแร่ไอโอดีน หนึ่งสามหนึ่ง มีประสิทธิภาพสูงสุดครับ แต่หลังจากนั้น หลังจากการกลืนแร่เสร็จแล้วผู้ป่วยสามารถรับประทานอาหารได้ตามปกติครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์นายแพทย์สมบัติวงศ์มณีที่มาไขข้อสงสัยให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน และอย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ